หลังจากที่มีการเปิดรับสมัครนายกอบจ.สงขลาและสจ.ของจังหวัดสงขลาไปแล้วในวันแรก โดยมีผู้สมัครนายกอบจ.สงขลา4คนคือนายจเด็ด เหมโกทวีศักดิ์เบอร์1พันเอกสุชาติ จันทรโชติกุลเบอร์2นายไพเจนมากสุวรรณเบอร์3และนางภัทราวรรณขำตรีเบอร์4ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาได้เก็บภาพบรรยากาศของแต่ละทีมที่เดินทางมาลงสมัครโดยเฉพาะ2ตัวเต็งอย่างนายไพเจนและพันเอกสุชาติซึ่งเพียงยกแรกทั้งสองคนก็มีทีเด็ดมาข่มกันแบบไม่มีใครยอมใครโดยทางฝ่ายลูกทีมของนายไพเจนก็ร่ายมนต์คาถาที่เตรียมมาเต็มแผ่นกระดาษเพื่อสยบคู่ต่อสู้ส่วนลูกทีมของพันเอกสุชาติก็เอาพระพุทธรูปที่ชูตอนหยิบหมายเลขเอามาข่มกันบรรยากาศทั้งสองฝ่ายจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
โทรนี่ ตั้งโพยไฟยามามีตั้งศัตรูยามาพาน เอาคุณเข้ามาเป็นเพดาน เป็นพระล้อมตัวกู ตั้งโพยไฟและศัตรู ไม่มีใครมารู้บารมีกูได้ นี่ไปจากตัวกูเป็นรอยโยด ไกลรอยโยด พินาศลาบครับนัก เบิกเนตรเบิกบาดาล เบิกประตูตั้งเก้าชั้น ลงยันกันวายตั้งแปดทิศ ขอให้ตัวข้านี่มีบารมีฤทธิ์แรงกล้าวแกล้วกล้ากว่าคนทั้งหลาย ศัตรู
หมายเลข2ครับ ครับขออนุญาตที่จะผมต้อง หมายเลข2ครับ ครับขออนุญาตที่จะ